สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกระดุมทองค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ33เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีเหลือง2เส้น สีขาว2เส้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะ ให้ได้อยู่ที่ความยาว8เซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ค่ะ8เซนติเมตรครึ่งนะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็เส้นที่2ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้อง1ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เราเอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับแล้วมาสอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ค่ะ สอดเข้ามาแล้ว ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดลงไปให้กระชับ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวเอาสีเหลืองหลบมาค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ ปลายริบบิ้นให้ชี้มาทางขวานะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับที่ปลายริบบิ้น ม้วนเข้าไปด้านในค่ะ เสร็จแล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวานะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาค่ะ เส้นสีขาวนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่4นะคะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา หลังจากนั้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เราจะดึงให้กระชับทุกเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มทำจากเส้นสีขาวค่ะ พาดเส้นริบบิ้นขึ้นมานะคะ พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ เส้นที่เราทำต้องอยู่ใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสีเหลืองให้พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ โดยที่เส้นสีเหลืองจะอยู่ใต้ล่างกลีบดอกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวค่ะ พาดเฉียงมาทางขวาค่ะ โดยที่เส้นสีขาวจะอยู่ใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกไปด้านล่างค่ะ ขออนุญาตตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นสีเหลืองค่ะ เส้นสุดท้าย พาดเฉียงมาทางขวามือ โดยที่อยู่ใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราจะสอดไปที่กลีบดอกสีขาวนะคะ แต่สอดอยู่ด้านบนของกลีบดอกสีขาวที่เราทำเป็นเส้นแรกนะคะ เอาไว้ด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้าน เส้นริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ